อัปเดตข่าววันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของยอดขายรถนะในฝั่งยุโรปนะครับ มีการ drop ตัวลงเยอะเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งของ Bitcoin เนาะที่มีการแบนเกิดขึ้นนะครับ จากฝั่งของปูตินเนาะรัสเซียนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถใช้ Bitcoin คริปโตเคอเรนซีในการใช้จ่ายได้ละ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนที่เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมเมื่อคืนนี้นะให้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ ในฝั่งสหรัฐเนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทั้งฝั่งของดาวโจนส์นะครับ NASDAQ นะครับดาวโจนส์ขึ้นมา หกร้อยห้าสิบ จุดเลยนะครับ NASDAQ เมื่อวานบวกขึ้นมาประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Bitcoin นะเมื่อวานก็ไม่ค่อยมีการปรับตัวขึ้นเท่าไหร่นะ ก็ยังทรงๆอยู่นะครับ ในโซนประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะ วิ่งอยู่แถวประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน จนถึงประมาณ สองหมื่นห้าร้อย นะครับ ก็ยิ่งวิ่งอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ คราวนี้ฝั่ง Bitcoin เนี่ยเราต้องดูนะ แนวต้านแถวประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปนะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นสองพัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านได้ แล้วก็เรามีการอัปเดตนะ ตัว ตัวภาพรวมของมันนะ เมื่อวานในคลิปก่อนหน้านะครับ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะ ก็วางไว้สองกล่องนะครับ ที่มันมีโอกาสที่จะไปได้ก็คือกล่องบนนะ แล้วก็กล่องล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่เรามองมองไว้นะครับ ในฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ฝั่งของตัว เอ่อ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็มีการ drop ตัวลงมานะครับ ก็มีลักษณะของ Big Bag เกิดขึ้นนะ ให้เราเห็นนะครับ เพราะเมื่อวานเนี่ยเงินน่าจะโฟลกลับมาที่ตัวทรัพย์สินต่างๆเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตแล้วก็ฝั่งของตลาดหุ้นนะครับ ในฝั่งเงินบาทนะครับ ขอดูนิดนึงเนาะ ว่าตอนนี้เป็นไงกันบ้างเนาะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยมีการดีดตัวอ่อนค่านะครับ ทะลุนะครับ จุดสูงสุดในรอบ สิบสาม ปีละนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่แถว ตัวไฮเก่าของเขานะครับ ก็ยังทรงๆอยู่นะ ถ้าเกิดเราดูในภาพมันไกลๆนะครับ ก็ยังทรงๆอยู่นะ สำหรับตัวเงินบาทของเรานะครับ นี่โอเค ก็อยู่แถวประมาณ สามสิบหกจุดหก นะครับ ก็ยังแบบยื้อๆกันอยู่ว่าจะยังไงนะครับแถวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันที่ข่าวแรกดีกว่าวันนี้นะครับ ว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับ ข่าวแรกเนี่ย เรามีข่าวในฝั่งของรถยุโรปนะ ว่าตอนนี้ยอดขายมัน drop ลงนะครับ ต่ำที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ แล้วก็ต่ำที่สุดในรอบ สิบสอง เดือนนะครับ ก็หมายถึงว่ายอดต่อเดือนนะ แล้วก็ต่อปีเนี่ยมันต่ำกว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เลยนะครับ ตอนนี้ ยอดขายรถนะครับในฝั่งของยุโรปไม่ว่าจะเป็นพวก Volvo นะครับ หรือว่า Volkswagen ต่างๆเนี่ย drop ลงนะครับ บางแบรนด์เนี่ย drop ลงประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเนาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในฝั่งยุโรปเนี่ยตอนนี้มันมีการขาดแคลนเรื่องน้ำมันนะครับ แล้วก็เงินเฟ้อที่มันพุ่งสูงขึ้นด้วย รวมถึงรัฐบาลเนี่ยมีการถูกทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยเริ่มมีการแบนตัวน้ำมันเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ เรื่องการใช้รถนะครับของผู้คนเนี่ยมันอาจจะมีความต้องการที่น้อยลงนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าทางสถานการณ์เนี่ยจะมีการแก้สถานการณ์ยังไงนะครับ ตรงนี้โอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Bitcoin นิดนึงนะว่า Bitcoin เนี่ยมันมีสัญญาณนะครับในเรื่อง extreme fear หรือว่าความกลัวมากๆเนี่ยเป็นระยะเวลาที่มันนานมากๆแล้วนะครับ นานที่สุดเลยนะครับที่เคยเป็นมานะครับ ตอนนี้ในช่วง เจ็ดสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีลักษณะของ extreme fear เนี่ยติดต่อกันเลยนะครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปดูในฝั่งของ Fear and Greed Index เนี่ยนะครับ ด้านล่างเนี่ย ก็จะมีตัวกราฟให้เราดูนะว่า ช่วงโซนที่มันมีการปรับมากขึ้นกว่า สามสิบ เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นลักษณะกลางๆนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นลักษณะของ greed นะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ในโซนของ extreme fear มาในช่วงเวลาหนึ่งละ ซึ่งเขาบอกว่ามันนานที่สุดนะครับที่เคยเป็นมาเนาะนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบตัวกราฟเนาะตัวราคาแล้วก็ตัวสภาพอารมณ์นะครับของตลาดนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเขาบอกว่าในช่วงระยะเวลาที่มันมีการ drop ลงมานะของฝั่งคริปโตเคอเรนซีนะครับที่มัน drop ลงมาตอนนี้ สามสิบ กว่าวันเองที่อยู่ในโซน extreme fear นะครับที่ continue extreme fear เนาะแล้วก็ช่วงโควิด ตรงนี้อยู่ในฝั่ง extreme fear ประมาณ ห้าสิบ วันเองนะครับ แต่ตอนนี้ เป็นวิกฤตของพวก recession นะครับหรือว่าเงินเฟ้อนะครับหรือว่าสงครามต่างๆเนี่ยตอนนี้มันกดดัน ตลาดมากๆเลยก็ลงมาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ วันละ ซึ่งเยอะที่สุดแล้วครับในในรอบที่มันผ่านมานะครับ อันนี้ก็เป็น research นะที่ เขาเอามาให้เราดูนะทางฝั่งของ Cointelegraph นะครับ แต่คราวนี้มันมีเรื่องทรัพย์สินที่เขามาเปรียบเทียบให้เราเห็นนะว่าตัว price ราคานะครับที่มันมีการ drop ลงนะในสามทรัพย์สินเนี่ยอันไหน strong สุดนะครับ ก็เขาเปรียบเทียบถึง Bitcoin นะครับแล้วก็เปรียบเทียบถึงตัวทองคำนะแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับที่ drop ลงนะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูจากกราฟนะลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับตัว Bitcoin เนี่ยมีการ drop ลงมาก่อนเลยนะครับสีเขียวเห็นไหมฮะ drop ลงมานะ drop ลงมาก่อนนะครับแล้วก็ทางฝั่งของทองคำทางฝั่งของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยค่อยๆ drop ตามนะครับ drop ตามลงมาเนาะก็จะมีช่วงที่มันมี sideway ด้วยเนาะตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ drop เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย sideway สองสามรอบนะแล้วก็ drop ลงมานะครับแต่คราวนี้ทองทองคำก็ drop ลงมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับแล้วตอนนี้รุนแรงมากกว่า Bitcoin ด้วยนะครับเพราะ Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดดูจากกราฟเนี่ยมีการดีดตัวกลับนะครับดีดตัวกลับขึ้นมานะพุ่งขึ้นมานะทางฝั่งของทองคำแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย drop ต่ำกว่าละนะครับซึ่งถ้าเราดูลักษณะของการมองสัญญาณแบบนี้น่าจะมีการกลับตัวได้ก่อนนะสำหรับ Bitcoin นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นข่าวที่เราเอามาพูดคุยกันนะครับในฝั่งของ Bitcoin นะว่าสัญญาณเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคราวนี้เรามาดูกันในเรื่องของรัสเซียนิดนึงนะว่าเขามีการประกาศเมื่อวานนะสำหรับ ตัวปูตินนะครับที่เป็นประธานาธิบดีของทางรัสเซียนะครับเขาได้ออกมาว่าเขาได้ทำการทรายละเรื่องการแบนเนาะ ตัวสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่า Bitcoin นะที่จะแบนไม่ให้สามารถ payment ได้นะครับถูกต้องตามกฎหมายแล้วแล้วก็เป็นทางการละนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย รัสเซียก็มีความลังเลแล้วก็กังวลนะครับว่าเฮ้ยจะ move มาใช้ในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin ดีไหมหรือว่าจะเป็นในฝั่งของ ซี บี ดี ซี ดีไหมนะครับตัวนี้ตัวรูปก็ดูน่ารักดีนะมีชูมือด้วยนะครับเหมือนเหมือนยอมแล้วนะครับในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะฮะก็ต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นไงต่อไปเพราะว่าในฝั่งของรัสเซียเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนจะ แข็งแล้วก็ strong มากขึ้นนะครับโอเคข่าวถัดมาเนาะเราจะมาคุยกันถึงตัวสัญญาณนะครับที่เป็นสัญญาณการสะสมนะครับห้า sector นะที่เรามาฝากเพื่อนๆกันในช่วงตลาดที่เป็น crypto winter หรือว่าหน้าหนาวนั่นเองนะครับว่าเขามีสัญญาณอะไรที่น่าสะสมบ้างนะครับในตัว Layer วันเนี่ยโปรโตคอลนะครับ ตัวโทเค็นที่เป็นทางฝั่งของ Binance Smart Chain นะที่เป็น Layer หนึ่งนะครับมันพุ่งขึ้นเลยนะครับอันนี้คือกราฟของ Accumulate นะครับว่า Total Revenue มันพุ่งขึ้นนะครับก็เป็นสัญญาณอันแรกนะครับตัวมาจาก Token Terminal นะฮะแล้วก็ Layer ทู นะอันนี้พูดถึง Total Value Lock นะครับที่มีอันดับไล่อันดับมาเนาะแปดอันดับนะครับอันแรกก็คือ Arbitrum นะครับ Optimism นะครับ ดี วาย ดี เอ็กซ์ นะครับอันนี้คือตัวสัญญาณที่มันมีคนที่เข้าไปล็อกล็อกเหรียญกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ฝั่งของเกมนะเกมเนี่ย รู้สึกว่าจะมีเกมที่เป็นเกมใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะฮะอันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้ ที่เป็น top สิบเกมนะครับ top อันดับหกอันดับเนาะ ตอนนี้นะที่มีการ Active User อยู่นะครับก็คืออันแรกรู้สึกว่าจะเป็น Alien World นะครับ Farmer นะแล้วก็เป็นพวก เอ่อ Upland นะอันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะในฝั่งนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับคนที่เป็นเกมเมอร์น่าจะน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ Metaverse นะครับ Metaverse เนี่ยเขาก็พูดถึงตัวเอ่อ Top สิบ Company เนาะที่เริ่มมีการ build แล้วก็มีการ invest นะครับทางฝั่งของ Metaverse หรือว่าโลกเสมือนนั่นเองนะครับอันเนี้ยตอนนี้อันดับหนึ่งก็จะเป็น Microsoft นะครับเอ่อ Meta หรือว่า Facebook เก่าแล้วก็ Tencent นะครับ Nike Alibaba นะครับแล้วก็ Adidas เจ พี Morgan นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ Roblox ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นโลกของ Metaverse หมดเลยนะครับคราวนี้มาดูกันในถึงของส่วนของ Co-founder ดีกว่าของทาง MetaMask นะครับเขาได้มาพูดนะว่า ตัว Cryptocurrency เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรียกว่ามันเป็นชิปคาสิโนนะครับหรือว่าเป็นเหมือนเรื่องการแบบเก็งกำไรการพนันเป็นหลักนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะ move ไปเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ได้นะครับซึ่งส่วนตัวผมนะผมก็จะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็จะเป็นไปได้นะในฝั่งคริปโตเคอเรนซีนะครับในฝั่ง Bitcoin เนี่ยมันมีเอ่อเขาเรียกว่ามันมีความ unique แล้วก็มีความที่น่าจะ strong แล้วก็น่าจะไม่เป็นลักษณะของเขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่นะฮะก็ แล้วแต่ความคิดเห็นของคนนะอันนี้ co-founder ของทาง MetaMask เขาก็เป็น MetaMask เป็นแอปพลิเคชันเนาะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องทางด้าน wallet นะครับเป็นหลักเพื่อนๆที่ใช้ พวก DeFi ต่างๆน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับโอเค นี้มาคุยกันถึงฝั่งของ เอ็น เอฟ ที กันบ้างนะว่า Tencent เนี่ยเขามีการ shutdown โปรเจกต์นะทางฝั่งของ เอ็น เอฟ ที แพลตฟอร์มไปนะครับ เพราะว่าทางฝั่งของรัฐบาลจีนเนี่ยเขามี policy ใหม่ที่ออกออกมาเนาะแล้วก็ทำให้มันต้องหยุดหยุดชะงักลงนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการสนับสนุนจากฝั่งของรัฐบาลจีนเนาะเพราะว่าในจีนเนี่ยก็มีเรื่องเอ่อเรื่องการควบคุมในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ทางฝั่งของ Bitcoin เนี่ยมานานแล้วเนาะนะครับแต่ตอนนี้ เอ็น เอฟ ที ก็จะเป็นตลาดใหม่เป็นแพลตฟอร์มใหม่เนาะก็ยังไม่ได้รับการสนับสนุนต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากนี้นะครับในฝั่งของจีนแล้วก็ในฝั่งของรัสเซียด้วยนะครับที่มีความเข้มข้นในเรื่องการแบนมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็เอาข่าวมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันครับ แล้วสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในเรื่องการแบนเกิดขึ้นนะในฝั่งของรัสเซียเนาะในตัว Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency นะครับรวมไปถึงทั้งจีนด้วยนะในเรื่องการแบน เอ็น เอฟ ที นะก็เลยทำให้ Tencent เนี่ยต้องหยุดโปรเจกต์ตัว เอ็น เอฟ ที ไปก่อนนะครับรวมไปถึงยอดขายนะของฝั่งรถในฝั่งยุโรปนะครับที่drop ลงเยอะมากๆเลยนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ